Running Man อ๋อ Running Man ต้อง <laughs> ติดสุด
เดี๋ยวจมเดี๋ยวจมเดี๋ยวจม
เดี๋ยวจมท่านจม
เดี๋ยวจมไม่ได้ท่านเพิ่ง
ท่าน
รอท่านโอนตังมาอยู่
อ่ะพี่ว่าค่ะพูดถึง Running Man
โอ้โหคือเอางี้ก่อนนะครับคือพี่ๆทันดูกันใช่ไหม Running Man ถ้า Gen Y นะ ถ้า Gen Y ทันอยู่แล้ว Gen Y อย่างเราอ่ะทันอยู่แล้วแล้วก็ผมมาดูตั้งแต่ EP แรกๆเลยตอนที่ Running Man เริ่มต้นที่เกาหลีแล้วก็หวังว่าวันหนึ่ง จะได้มีโอกาส ตอนนั้นคิดว่าเป็นแขกก็ยังดีแต่พอวันนี้มาเป็น Running Man Thailand แล้วครับก็ดีใจมากแล้วก็ดีใจที่พวกเราทั้ง3คนรวมไปถึงทั้ง7คนเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งของ Running Man Thailand ด้วยครับ
อ่ะพี่อู๋ครับเป็นไงบ้างครับ
ครับก็ต้องบอกว่า ก็กล้าเรียกว่าเป็นวาไรตี้อันดับหนึ่งเลยถ้าเข้ามาในประเทศไทยตอนนี้เพราะว่าจริงๆเราได้ยินชื่อเสียงเรื่องความดังของ
อืม
Running Man ที่เกาหลีมามากแล้วแต่ว่าไม่เคยได้เห็นเลยว่าวิธีการถ่ายทำเป็นไงแต่ว่า
อืม ครับ
ผมว่าทุกคนน่ะรู้สึกเหมือนกันตั้งแต่เดินเข้าไปในเซตคือเราไม่รู้อะไรพอเข้าไปปุ๊บโอ้โหมันกล้องกล้าพูดเลยว่ากล้องในรายการเยอะกว่ากล้องสื่อตรงเนี้ย
จริง ตอนแรกเจอกล้องอย่างนี้ผมตกใจนะแต่พอผ่าน Running Man มาแล้วผมเฉยๆละ
เฮ้ย
คือ Running Man กล้องประมาณ40ตัว
เยอะมากๆครับ
แปลว่าต่อไปพี่โอ๊ตแถลงกล้องเยอะพี่โอ๊ตไม่กลัวละ
40 ไอ้ อยู่ที่ว่าเรื่องอะไรอะฮะ
เรื่องดีหรือไม่ดี
ใช่ฮะใช่ฮะนุ้นรู้สึกยังไงบ้างลูกพูดไปลูกเอ้ย
<laughs>
ใช่แล้วก็เนี่ยก็คือพอมันเป็นวาไรตี้อะครับเกมอะไรต่างๆที่เราเคยดูในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือหลายๆคนมันดีตรงที่เขามาประเทศไทยเพราะผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะคงไม่เคยได้ดูรายการ Running Man ทั้งหมด
อืม
ซึ่งเขายกความสนุกมาแล้วมันมา adapt กับวัฒนธรรมไทยความเป็นไทยของเราได้ดีมากๆคือไม่มีคำว่าฝืนเลยแต่ว่าแบบมันกลายเป็นทุกอย่างมันชูแล้วมันสนุกมากเป็นเกมที่แบบมันมีการแข่งขันมีการเอาชนะชิงดีชิงเหลี่ยมกัน
อืม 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 อืม
ซึ่งก็จะเป็นนุนิวใช่ไหมที่จะ เสียเหลี่ยมซะเยอะ
ใช่
ฮะ
มา
อ๋อคนอื่นน่ะเหลี่ยมผมอ่ะกลมครับ
จริงไหมที่จบรายการนี้แล้วออกไปหนูจะเริ่มโกงตังค์อันนี้จริงไหมเพราะว่าหนูเพราะเหลี่ยมทันพวกพี่แล้วอันนี้จริงไหม
อาจจะจริง
<laughs>
ใช่นี่เลยครับ
เอาพี่โอ๊ตเหรอ
ไม่ผมไม่ได้สอนฮะสังคมมาหล่อหลอมน้อง
สังคมมารอรอ
สังคมในรายการหล่อหลอมน้องเอง
ทุกคนเลย
นุนิวรู้สึกว่าเสน่ห์ของ Running Man เวอร์ชันไทยเป็นอยู่ที่ตรงไหน
เสน่ห์เหรอครับผมรู้สึกว่า มันคือมันหลายอย่างหลายองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นเราทั้ง7คนด้วย main host แล้วก็ไหนจะมี special guest ด้วยไหนจะ เกมที่แบบ ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็น
อืม
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าสถานที่แต่ละที่ที่เขาไปถ่ายอ่ะคือมันเป็นสถานที่ในประเทศไทยไง
อืม
และบางที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นว่ามันสวยขนาดนี้ได้หรอ หรือว่าอาหารอะไรอย่างเงี้ยที่แต่ละ
อืม
EP เราก็บาง EP ก็จะมีเกี่ยวกับอาหารด้วย
อืม
ซึ่งอยากให้ชาวต่างชาติได้มาเห็นเยอะๆเหมือนกันครับมันเป็นเสน่ห์ของ Running Man Thailand เหมือนกัน
อืม
ใครสอนอะไร พอออกจาก Running Man มา ใครสอนอะไรหนูเยอะสุดลูก เรียนรู้จากรุ่นพี่คนไหนเยอะสุด
เอ่ยชื่อมาเลย อ๋อมันจะให้นี่ไป
เรื่อง
แยกเป็นเรื่อง
เรื่องดี
เราก็ไม่มีพิรุธพี่ออก
ไป
เราไม่มีพิรุธ
พี่ดูมีพิรุธเหรอ
มีเลย
อ๋อโอเคพูด
ไม่ต้องกลัวพูดเลยลูก
พี่โอ๊ตก็สอนมีทั้ง มีเรื่องดีๆด้วย
แปลว่าอะไรวะพี่โอ๊ต
มีเรื่องดีด้วยแสดงว่ามีเรื่องไม่ดีด้วย
มันเหมือน list เรื่องไม่ดีมีเรื่องไม่ดีมาเยอะแต่แบบมีเรื่องดี
ใช่มันปะปนกันไป จะได้แก่งๆลูก
ใช่ แต่อยู่รายการนี้ไม่แก่งไม่ได้ครับ
ใช่ฮะใช่ฮะ
พี่อู๋สอนอะไรบ้างลูกมีเรื่องดีๆด้วยไหม
อุ๊ย
พี่ต้าอู่ไม่ค่อยสอนส่วนใหญ่ มีชวน
ชวนอะไร
ชวนเล่น
ชวนต่อยตีอย่างเดียว
แย่
แรงเยอะ
ชวนเล่นแบบใช้กำลังมากกว่า
ใช่ชายแท้นี่ชายแท้เลยเล่นแรงตัวใหญ่
โอ้โห พี่โอก็ไม่ต่างกันเลย
พี่อู๋ไปใส่ใช้กำลังเหรอ
เดี๋ยวไปดูในรายการให้ดู ในความจริงๆคือทุกคนน่ะต้องบอกว่าทุกคนแบบ ตอนก่อนให้สัมภาษณ์ใช่ไหมก่อนที่เราจะเริ่มรายการกันนะแล้วทุกคนก็จะบอกว่าเอ้ยผมไม่ธรรมดานะตอนนี้ผมรู้สึกผมธรรมดามากเลยฮะตั้งแต่มาอยู่ตรงนี้ ทุกคนดูเป็นคนที่มีความเป็นมนุษย์ค่อนข้างสูงมากเพราะว่าเกมมันมีการแบบว่าหลอก ล่อลวง ทะลวง
จริง
ใช้แรง โยน ทุ่ม
ลาก
ลาก
เหวี่ยง
เหวี่ยง
อุ้ม
แล้วก็ไว้ใจใครไม่ได้เลย
ใช่
ตอนแรกเราคิดว่า แบบว่า main cast ของพวกเราเนี่ยในเกมเราคงจะแบบมันไว้ใจกันไม่ได้จริงๆนะเข้าใจได้ หลังๆเริ่มไม่ไว้ใจโปรดิวเซอร์แล้ว โปรดิวเซอร์ก็เหลี่ยมใส่เราด้วย ใช่ทีมงานทุกคนตากล้องเหลี่ยมหมด อันตรายมากรายการนี้ไว้ใจใครไม่ได้เลยทุกวันนี้คนแตะหลังไม่ได้คนแตะหลังระแวงใครจะดึงป้ายชื่อไปเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ดึงป้ายชื่อไปเนี่ย
เขาให้จัดลำดับความเหลี่ยม ของพิธีกรทั้งหมดอันดับหนึ่งนะ ไล่
ผมสามารถตอบกันได้เลยแบบไม่ต้องเตรียม เดี๋ยวนะ1 2 3เจฟซาเตอร์ครับ
เพราะอะไร
หลายคนไม่คิดว่าจะเป็นเอางี้ไม่ใช่หลายคนฮะพวกเรายังไม่คิดเลย
ก็ไม่คิดว่า
พวกเราเอาไว้ใจมันน่ะ
เขาเรียกสาม tier บนเนี้ยว่าเป็นคนที่แบบว่าเหมือนจะไม่มีอะไร
ใช่
แต่ถ้าอยากให้ไปดูในรายการ
ใช่
แล้วมองไปในแววตาคู่นั้น
ใช่
ทุกคำพูด ทุกอย่าง
จริง
มัน
หมาจิ้งจอก
พี่โอ๊ตให้เลยว่าพี่เจฟมัน
ไม่ใช่พี่โอ๊ตให้เลยฮะทุกคนให้ฮะ ไม่ใช่พี่โอ๊ตให้ทุกคนให้
ซึ่งอยากให้ติดตามซึ่งไม่ใช่
อยากให้ติดตามไม่แต่ว่ามันเป็นความสนุกนะ
มันเป็นความสนุกนะเขาเก่งนะอันนี้ต้องยอมรับนะกว่าเราจะรู้ตัวเนี่ยไป EP ที่กลางๆแล้วนะครับ
รู้ตัวว่าเขาหลอก
คือ EP แรกๆอ่ะพวกเราก็ไว้ใจกันไงว่าเอ้ยมันลงคงมันเกมมันเนอะเราคงจะไม่มาแกล้งมาหลอกมาเหลี่ยมกันหรอกสัก2 EP เอ้ยไม่มัน EP แรกเขาก็ลองภูมิพวกเราพอ 3-4 EP เข้าไป พี่ว่าเจฟนิสัยแบบนี้แหละแต่ว่าเจฟไม่รู้ตัวมากกว่า
ไม่แต่เขาเก่งเขาเก่งมาก
ใช่ใช่แต่เก่งมาก
อยากให้นิยามหน่อยนิยามคุณเจฟซาเตอร์หน่อยว่ายังไง ที่แบบสามารถบอกได้ตอนนี้
เฮ้ย
หลังจากที่เราเห็นมา
เขาเอางี้ที่พูดว่าหมาจิ้งจอกคือเหมือนหมาจิ้งจอกจริงๆเขาจะซุ่มอยู่ในมุมมืด
เขาเก่ง
แล้วก็รอเป็นนักล่า
อืม
ฉลาด
เจ้าเล่ห์
เร็ว
แล้วรอจังหวะที่แบบว่าได้จังหวะเหยื่อเผลอมับเขาให้
เร็วด้วย อืม
เรามารู้ตัวอีกทีแล้วได้ยินเสียงแควกแล้ว แควกแล้วไปแล้วป้ายชื่อไปแล้ว
ไปชื่ออ่ะใช
แล้วส่วนมากใครจะเป็นเหยื่อค่ะ
่
ก็ต้องน้องกวางสิครับ
น้องกวาง
พูดไปจ้ะน้องกวางน้อย เจ้ากวางน้อยของพี่
ไม่แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ไม่มีพิษไม่มีภัยนะ
จริงเหรอนุนิวเป็นเหยื่อพี่เจฟเหรอลูก
ก็มีอยู่
เหยื่อของทุกคนนะ
ไม่
เป็นเหยื่อของทุกคนไม่เกินจริง
คืออะไรก็ได้การที่ทำให้ตัวเองเป็นเหยื่อต้องหาเหยื่อก่อนฮะ
ใช่ฮะ
คือแข่งเดี่ยวคือตอนถ่ายรายการมันก็จะมีทั้งแข่งเดี่ยวทั้งแข่งทีมด้วยเพื่อไม่ให้มันน่าเบื่อใช่ไหมตอนแข่งทีตอนแข่งเดี่ยวอะเป็นอะไรที่ผม
อ่า
คือกลัวมากคือไปทางไหนก็สู้ใครเขาไม่ได้คือมีพี่อิงคนเดียวที่ผมสู้ได้
คือเอางี้ฮะมันเป็นเรื่องของบ่วงโซ่อาหารฮะ
ใช่ ผมว่า
มันเป็นเรื่องของธรรมชาติมันเป็นเรื่องของบ่วงโซ่อาหารคือสัตว์ที่แข็งแกร่งก็จะแบบตะปบสัตว์ที่อ่อนแอกว่า
ใช
ซึ่งตอนแรกก็ปานีหลังๆก็
่
เริ่มรู้สึกว่า อย่าแพ้
รู้สึกยังไงที่คนมองว่าเราเป็นเหยื่อ
ก็
ก็น่ากินนะ
เน
โอ้ยอ่ย่างน้อยเราก็ยังอย่างน้อยเขาก็อยากล่าเรา
จริงจริงจริง
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
จริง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 
เดี๋ยวคุณได้เห็นฉากล่าจนแบบกล้ามเนื้อฉีกเลยนะ
ใช่ใช่ฮะใช่ฮะ
แล้วพี่โอ๊ตล่ะคะมองนุนิวเป็นเหยื่อแล้วมองใครเป็นเหยื่อเราอีก
ครับ คือเอาจริงๆนะ ผมเนี่ยด้วยความที่เราก็อาวุโสระดับหนึ่ง เราคิดว่าเด็กๆมันจะเกรงใจเรา อยากให้ไปดูรายการ
เออ
เอายิเหลืออีกนิดเดียวคือเด็กกระทืบผมเท่านั้นเอง เหลือแค่นี้เลยจริงๆเพราะว่า 3-4 คนลุมคือ
แต่ต้องยอม
มันเป็นเรื่องของโบโซ่อาหารนะฮะ
อุ้ยอันนี้ต้องยอมรับคุณอาจจะเห็นพี่โอ๊ตปราโมทย์แบบนี้นะเขาเตะบอลร่างกายเขาเนี่ย
ฮะ ครับ
จับเข้าไปนี่ไม่ใช่ไขมันนะฮะ
แล้วมันคืออะไรฮะ
ก็มีเนื้อนะไม่มี เป็นแบบว่ากล้ามเนื้อ
นี่
ซึ่งเขาตัวเขาแน่นมาก
สู้ผมต้องสู้เด็กไง
สู้มาก
แรงเยอะแล้วไม่ใช่วิ่งช้าด้วยนะแรงเยอะวิ่งเร็ว
แรงเยอะ speed ต้นเขาดีมาก
ด้วย
เขาเร็วเขา
ใช่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใช้คาถานารูโตะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไม่ธรรมดานะครับเขาใช้ว่าเจ้าหนูลมกรด
นี่ แต่ว่าวิ่งประมาณ speed ต้นเร็วจริงนะฮะแต่ได้แค่59คือถ้าหลุด59นี้ไปแล้วผมปล่อยเลย เพราะว่าผมต้องชาร์จแบตอีกแป๊บหนึ่ง คือหลอด stamina ผมสั้นมาก สั้นมากจริง
แล้วต้าอู๋อยู่จุดไหนของห่วงโซ่อาหาร
ต่ำสุดครับ
เอ้ย
ไม่จริง
โอ้
โอ้โห
เอาอะไรมาต่ำตาอู่ช่วงก็ยาว แขนขายาวเก้งก้าง
แรง แรงก็เยอะ
นั่นแหละฮะ ทุกคนน่ะคิดว่าผมอ่ะอันตราย
เออ
แต่นั่นคือสิ่งที่อันตรายที่สุดของผมคือผมไม่ได้อันตรายขนาดนั้น เขาเลยไม่รู้ไงว่าอันตรายของพวกเขาจริงๆคือใคร จริงๆเดี๋ยวคุณไปดูแล้วคุณจะเก็ตทั้งหมดอย่างผมเนี่ยจริงๆก็ไม่ก็เขาว่าเอาตัวรอดแล้วกัน
อืม
ที่เขาเป็นพ่อหมีผมก็คงเป็นลิงอะฮะ
เออ
เอาตัวรอดครับ
อืม
ใช่ โอ้ พืชวัชพืช
<laughs> อันนั้น
ไม่ใช่มีประโยชน์นะเขามีประโยชน์จริงๆแต่เขาน่ากิน
เป็นพืชเลย
คือ เอาจริงในนี้นะในเรื่องนี้ผมสงสารอิงที่สุด คือต้องมาอยู่กับพวกชายแท้พวกนี้แล้วเนี่ยนอกจากนั้นนะคือผู้ชายพอเราเข้าไปเล่นเกมอ่ะเราก็คิดว่า เราก็จะเบากว่าน้อง 3-4 EP เริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มเห็นจังหวะอิงโดนเหวี่ยงลอยออกไปมั้ง
แต่พี่โอ๊ตทำอิงแรงจริงผมเนี่ยดูแล้วผมรับไม่ได้
อิง โอ้ย
ผมไม่แต่ผมอะ
ไอ้เต้าหู
ผมโทรไปร้องไห้กับพี่อิงว่าพี่ผมสงสารพี่จริงๆ
ถ้าไม่อยู่ในไมค์พี่เสียงในหัวนะพี่
จริงๆครับจริงๆจริงๆผมรู้สึกว่าผมมาเป็นหนึ่งในคนที่สงแบบเห็นอกเห็นใจพี่อิงมากๆ
เอางี้นะฮะเดี๋ยวไปดูในรายการ ผมบอกตรงนี้นะอิงก็ไม่ธรรมดา อิงก็ไม่ธรรมดาอิงเนี่ยถึงขนาดว่าเดินเข้ามาหากันแล้วบอกว่าพี่
พี่อิงก็ไม่ธรรมดา
จบรายการนี้ไปอ่ะวลันทรคนเดิมไม่มีอีกแล้ว ผมตกใจเลยนะผมคิดว่า ผมตกใจบอกเอ้ยอิงผมพูดแบบนี้มันดีไม่ดีลูกไม่รู้อะแต่หนูชอบการแข่งขันขึ้นมาแล้วเฮ้ยเอาแล้ว
แต่ความเข้มข้นของเกมทำให้พี่อิงบอกว่าชีวิตหนู31ปี
เอาแล้ว
หนู ไม่เคยต้องมาทำอะไรแบบนี้มาก่อน
<laughs> เอางี้พี่เคยเห็นมีมในตอไหม กูสดใสของกูอยู่ดีๆจนมารับรายการนี้เท่านั้นแหละ มันหายไปมันคืมฟ้ามันคืม
มีอีกชื่อหนึ่งที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อ
ก็ไหนครับ
ครับ
เตตะวัน
โอ้
โห
คุณเชื่อไหม
อันเนี้ย
ถ้าอย่างแล้วประโยคนี้อย่างนี้ฉันตกใจ
คือถ้าตาอู่บอกตาอู่เป็นลิงอ่ะอันเนี้ยคือพญาลิง อันนี้คือ
ที่สุด
หงอคงพญาวานอน นี่คือคนที่คือวูคอง
อืม
คือโอ้โหแล้วเร็ว แข็งแรงเต้เป็นคนแข็งแรงแรงเยอะ
แรงเยอะ ความอยากเอาชนะสูงด้วย
ใช่
นี่แหละคือ passion ของเขา
เวลาเล่นเกม
คือตาถ้ามองตาพี่เจฟมันจะอยู่ข้างในลึกๆเป็นก้อนสีดำๆแต่ถ้ามองไปตาพี่เตจะเป็นไฟลูกไฟ
เห็นเลยว่าอยากเอาชนะ
ใช่ จริง
ส่วนผมเป็นไฟอยู่นอกตัวเลยฮะ
ใช่ มันไม่ใช่ใครไม่ได้หรอกฮะ
พี่เผือก
พี่เผือกเหรอครับ
เพื่อลูก
เหมือนจริงๆแล้วเหมือนเขาทำเพื่อลูกอะฮะ ทุกครั้งที่สมมุติว่าทีมงานเดินมาเรียกไปครับเข้าเซต ไปเว้ยเพื่อลูกเพื่อลูก ค่าเทอมค่าเทอมไปโอ๊ตไปโอ๊ตเราไปวิ่งเอาค่าเทอมกันคือเหมือนทุกอย่างอะเพื่อลูกหมด แต่ว่าผมว่าคือจริงๆแล้วถ้าสมมติจบรายการเนี้ยต้องพาเขาไปซื้อหุ้นบ้านชราบ้านพาคนชราบางแคแล้วเพราะว่าคือเขาใช้ร่างกายไปเยอะจริง ใช้ร่างกายไปเยอะจริง
ตลกตรงที่ว่าเดี๋ยวคุณดู EP ไปเรื่อยๆคุณเผือกเนี่ยเขาจะมีพัฒนาการในเรื่องของ
ใช่
costume ของตัวเขาเอง
ตอนนี้เขาเป็นเทพเจ้าแกดเจิตแล้วอ่ะ
อุปกรณ์ gadget ในการอะไร
เขาซื้อสนับเข่าเองเขาซื้อสนับแข้งเอง
สนับ สนับมือ
สนับมือสนับศอก
ด้วย
เดี๋ยวนะนี่รายการอะไรอะ
มันคือรายการอะไรเนี่ย
แล้วส
วาไรตี้อะไรเนี่ย
นับมือแบบแข็งด้วยครับตรงเนี้ย
ใช่
สองข้าง
เอาจริงๆแล้วหรืออาจจะเป็นมวยจริงๆอาจจะเป็นรายการมวยอาจจะเป็นรายการมวยก็ได้
battle กันเลย
battle มากโอ้โหคือพี่ต้องรอดู มันเหนือกว่าที่ทุกคนคิดเอาไว้เยอะฮะ
อ่ะอย่างถ้าเป็นแฟนๆอยากเชียร์ทีมไหน
มัน
คิดว่าแบบว่าทีมอ่ะนุนิวคิดว่าถ้าคนที่จะมาเชียร์นุนิวเขาจะแบบ เชียร์ยังไงได้บ้าง
อุ้ย
เชียร์ยังไงได้บ้างเหรอ
คือหมายถึงแบบว่าปลุก energy ให้เขามาเชียร์เราหน่อย
เอ่อ
เราจะเป็นเหยื่อตลอดทั้งรายการไหมเนี่ย
เอากำลังเรียกว่าเอากำลังใจช่วยผมดีกว่าครับ เอากำลังใจช่วยให้ผมชนะเถอะครับนั่นแหละ <laughs> คือสิ่งที่ผมอยากได้ <laughs> อยากได้กำลังใจ
เฮ้ยแต่ผมว่าความวาไรตี้มันเกิดตรงนี้คือพอคุณดูอ่ะมันนอกจากแบบเชียร์คนหนึ่งแล้วอ่ะมันจะได้สะใจคนหนึ่งมันจะได้ลุ้นคนหนึ่งมันจะได้ทับถมคนหนึ่ง
อืม อืม อ่าใช่
มันจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะแล้วผมว่า มันจะรู้สึกไปด้วยกันเป็นหมู่เป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือผมว่าด้วยตัวเกมของ Running Man อ่ะมันถูกออกแบบมาให้ มันจัด balance ของผู้เล่นด้วยไม่ใช่ว่าคนที่แรงเยอะหรือวิ่งเร็วจะชนะเสมอไป
ใช่
มันมีกฎกติกาบางอย่างที่ห้ามบางอย่างหรืออนุญาตบางอย่างให้เกมมันสนุกขึ้นให้รู้สึกว่าทุกคนน่ะได้เล่นเกมแล้วก็สนุกกับเกมนี้ด้วยกัน ต้องไปรอดูครับ
อย่างทีมพี่โอ๊ตจะเป็นทีมเชียร์หรือทีมสะใจคะ
ผมคือเหยื่อ
โหแต่ตอนนี้เล่นบทเหยื่อกันเต็มเลยนะครับ แหม
<laughs> เอางี้อ่ะ ต้าอู๋ พี่ไปดูรายการแล้วเดี๋ยวพี่จะมาพูดกับผมอย่างนึงว่าเข้าใจแล้วทำไมพี่โอถึงเป็นเหยื่อ
อ๋อ
จะไม่เชื่อ
ต้องเชียร์
นี่บอกอย่าไปเชื่อ
มีใครแบบเป็นพันธมิตรกันได้บ้างไหมคะในรายการ
ไม่มีครับ
นุนิวพี่ไง พี่ไม่เคยทำนุนิวเลย
เอาได้ไหมหนูได้ไหม
อืม
ตอบยาก
คือถ้า
คิดแล้ว
เราเล่นเป็นทีมน่ะใช่แต่ถ้าเราเล่นเดี่ยวเมื่อไหร่อ่ะ เจ็ดคนไม่ได้เลย
เอางี้นะฮะ ถ้าพี่ไปที่ Running Man นะแล้วพี่เดินไปหลังกองแล้วพี่เดินไปหาโปรดิวเซอร์แล้วก็บอกเขาว่าลังกระดาษอยู่ไหนมันจะมีลังกระดาษใบใหญ่ๆมากนั่นคือ MOU ที่พวกเราฉีกกันเล่นๆเลยคือเราจะสัญญาว่าเฮ้ยเรารักกันนะ
ส่วนที่สัญญาว่าเรา
แต่พอเราเดินออกจากนู้นนี่ปุ๊บเอ้ยตาอู๋เราไปฆ่านุนิวกันเว้ย
นี่พี่โอ๊ตเป็นอย่างนี้เหรอผมไม่รู้
<laughs> คืออย่างนี้เลย
ถ้าไปอย่าง
มาก่อนเลยนะ
โอ้ตาอู๋
เนี่ยเขาบอก
โอ้โห MOU แล้วก็หลายใบอยู่ แล้วมันฉีกต่อหน้าเลยด้วย
เอาไว้ล่ะใบแรกที่โดนเลยผมว่าผมเนี่ยโดนพวกคุณไปสร้าง MOU อ่ะเดี๋ยวไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันฮะ
อืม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 
แต่ว่ากระดาษลัง MOU เยอะมาก
แต่สนุกสนุกสนุก ผูกอย่างเกมอ่ะพี่
อย่าไว้ใจ
ก่อนจะไปฉีกป้ายมันจะมีเกม เชื่อไหมว่าเป็นอะไรที่ไม่เคยเห็นอะ
อืม
มันเราเดินเข้าไปเราว่าเราเห็นโลกนี้มาเยอะแล้วนะเราดูเกมซ่าท้ากึ่นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราดูแบบของเกาหลีมาใน SBS อย่างเงี้ยมันยังแบบดูอลังการแต่พอมาเจอเซตจริงที่มันเป็นประเทศไทยมันผมเชื่อว่าถ้าทุกคนได้เห็นก็จะโฮ้ย
อืม อืม ใช่
มันแบบมันเวอร์มากๆอ่ะ
อันนี้คือถ่ายทำเสร็จหมดแล้ว
โอ้ยยังครับ
ยังครับ
ยังครับ
ยังครับยังครับ
ยังเหลือกว่า100 EP กับอีก10ซีซั่นเลยฮะ
อันนี้จริงๆพวกพี่ต้องรีบสัมภาษณ์นะผมไม่รู้ว่าตอนจบรายการแล้วจะเหลือครบ7คนหรือเปล่านะผมไม่รู้ว่าจะอยู่ครบหรือเปล่า
จะอยู่ครบ
ตอนนี้ยังไม่ครบเลย
ตอนนี้ยังไม่ครบเลย
ไม่ครบเลย
ครบ3 คนแล้วไม่ครบปกติด้วยฮะ
ใช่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 ฮะใช่ฮะ
อีก 4คนอยู่โรงพยาบาล <laughs> นี่ ตอนนี้เราออกพักฟื้นออกมาแล้ว
จะได้ดูเมื่อไหร่
22 กุมภาพันธ์นี้ครับผมได้ดูพร้อมกันแน่นอนครับ 6 โมงเย็นครับ
ทางช่องวัน 31 นะครับผมดูสดเลยแล้วถ้าดูเสร็จแล้วไปดูที่ไหนต่อครับนุนิว
ครับผม
ครับก็ดูสดตอน6 โมงเย็นเสร็จแล้วไปดูย้อนหลังแบบเต็มๆได้ที่ iQIYI นะครับที่เดียวเท่านั้นเวลา 2 ทุ่มตรงครับ
ครับ
ครับ
รอดูได้เลยครับรอดูได้เลย
ฝากดูบนแอปเนี่ยเขาจะมีแบบเต็มเวลาเลย
คือนอกจากมีตัวเนื้อรายการพี่ว่ามันมีตัวสัมภาษณ์ที่เราสัมภาษณ์กันด้วย
อืม
ที่เราสัมภาษณ์กันทั้งก่อนเข้าเกมและหลังเล่นเกมพี่ไปดูเลยครับพี่จะเห็นเลยว่าสังคมมันเหลี่ยมครับ มันเลยทำให้เราต้องสู้
แล้วมันก็มีแขกรับเชิญมาด้วยมีเกส
อุ้ยแขกรับเชิญเบอร์โอ้โห บางคนเดินมาตกใจแบบพี่ไปเอาคิวเขามาได้ยังไง
อืม
สุดๆครับรอดู
อ่ะให้พูดถึง EP แรกก่อน EP แรกแขกรับเชิญไม่ต้องเอ่ยชื่อแต่ว่าแบบ
เบอร์ใหญ่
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 แนวหน้าเมืองไทย
เบอร์ใหญ่ครับเบอร์ใหญ่
ใช้คำว่าแนวหน้าเมืองไทย
เบอร์ใหญ่เลย2 3โอ้โหใหญ่หมดใหญ่หมดใหญ่หมดทุก
ใหญ่ใหญ่ทุกคน
EP เลย
ใหญ่ทุก EP เลย
ไม่มีใครเล็กเลย
อะไรนะฮะ
พวกคุณยังกล้าไปทำเขาอีกเหรอ
ไม่ใช่เราทำเขาครับเขาอะทำเรา
เขาบอกเลยว่าคนนี้คือร้าย
ผมชอบแขกรับเชิญเวลามา แววตาตอนมาตอนกลับมันจะคนละแววตากัน
ตอนมาแบบว่าน่ารักมากน่ารักโอ้ย
คือตอนมาเขาจะแบบว่า สวัสดีครับพี่โอ๊ยต้าอูเอ้ยเป็นยังไงเจ๊แต่พอตอนกลับ ก็ดีนะ ว่ากันนิว
อย่าได้เจอกันอีกเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
รายการนี้ทำให้เรามีเพื่อนจริงๆเขาเหมือนอยากให้เรามีเพื่อนในวงการแต่จริงๆแล้วไม่พอออกจากรายการทุกคนไม่อยากคบเรา
คือเรา7คนรักกันมากขึ้น
รักกันมากขึ้น
แต่คนในวงการเกลียดเรา7คนมากขึ้นเท่านั้นเองใช่ฮะ
ทุกคนที่มาแล้วเกลียดเหรอ
ซึ่งรู้ไหมฮะสิ่งที่ทำให้พวกเรารักกันมากขึ้นเพราะเราพยายามทำให้กันและกันเชื่อใจกันฮะ
ใช่ใช่
มันเลยต้องรักกันไปโดยปริยาย
ใช่ฮะแล้วพอเราเล่นแบบทั้งบทผู้ล่าแล้วเหยื่อมาสักพักแล้วคนที่มาก็จะเป็นเหยื่อพวกเรา
ถูกต้องครับ
ใช่
น่าสงสารมาก
จริงจริงฮะ
สุดท้ายลองให้แต่ละคนแบบว่าฝากให้แบบมาอยู่ทีมเราแล้วกันค่ะว่าแบบเราจะแบบให้คนดูเชื่
เชียร์ทีมเราเชียร์พวกเรา
อในตัวเราได้ยังไง
ต้าอู่เชิญฮะ
ครับผมคือจริงๆอยากให้เป็นกำลังใจให้กับ agent แต่ละคนด้วยเพราะแต่ละคนก็มีแบบ
ครับ
character ไม่เหมือนกันเกมแต่ละ EP
อืม
ก็ไม่เหมือนกันครับก็แต่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยลงแรงลงใจลงร่างกายเพราะรายการมันสนุกมากๆก็เป็นกำลังใจให้ด้วยฝากดูกันมันเป็นรายการที่ใหม่มากในประเทศไทย
ใช่ อืม
สนุกแน่นอน
ครับ เกิดมาในชีวิตนะครับ41ปี ผมไม่เคยถ่ายรายการไหนหนักขนาดนี้มาก่อน ผมถามฟ้า ผมมองฟ้าว่าผมทำอะไรอยู่ ผมตอบตัวเองได้แล้วผมทำเพื่อความสุขของทุกคนครับ
โอ้ยมาคมมาก
สนุกมากไอ้ผมพูดจริงๆนะมันสนุกมากมันสนุกเกินกว่าที่พวกเราจะคิด ว่ามันจะสนุกขนาดนี้อ่ะขนาดตอนถ่ายเรายังสนุกเลยเราก็หวังว่าตอนที่ตัดออกมาแล้วทุกคนได้ดูทุกคนก็จะสนุกแล้วก็มีความสุขไม่ต้องเชียร์ใครเป็นพิเศษครับเพราะแต่ละ EP อ่ะ มันจะมีตัวที่ดี และร้าย
ครับ
ในแต่ละ EP เพราะว่าด้วยโจทย์กับด้วยเกมอ่ะมันบังคับให้เราเป็นผู้ล่า
เป็นแบบนั้น
และผู้ถูกล่ารับรองสนุกแน่นอนครับ
อืม
ถ้าแม่พี่โอ๊ตดูแม่พี่โอ๊ตจะเชียร์พี่โอ๊ตหรือจะตัดใจพี่
อุ้ย
แม่ผมจะไม่ชอบอีก6คนที่เหลือ เพราะว่ารังแกลูกชายเขา
โอ้โห
งั้น
ถามแม่ยังดูแม่
ผมกลัวแม่ถามว่าได้ค่าตัวเท่าไหร่ เดี๋ยวแม่ถามเรื่องเงินนี่คุยกับแม่ไม่ได้ ครับเดี๋ยวแม่ถามซื้อรถอีกหรือเปล่า
ตอนนี้ต้องให้พื้นที่พี่โอ๊ตพูดเยอะๆ
ใช่ใช่ฮะ
พอตั้งแต่รายการออนออกไปปุ๊บ
บูดอะไรไม่ได้เลย ใช่เพราะว่าไอเราก็เหลี่ยมอยู่
อืม ครับ
ไอ้ฝากหน่อย เนี่ยเห็นไหมเล่นเกมเยอะ เอาหน่อยหน่อย
เรา panic เลยเนี่ย
ใช่ panic หมดแล้ว ถ้า panic เบื่อแล้วเป็นแพเทคก็ได้ลูก บ้าจริง
แพเทคคืออะไรอ่ะ
โทษเป็นเด็กกาญจนบุรีฮะใช่ฮะชอบเล่นแพเทค เชิญครับฝากรายการ
อ๋อเป็นนุนิวมันเป็นแพรที่มี
ฝากทีม
อ๋อเป็นแพ
เทค ที่เต้น
โอ้ยแย่จังเลยต้องมานั่งอธิบายมุกตัวเอง
<laughs> ไม่รู้
ฝากหน่อยฝากทีมเราหน่อย
ครับ คือ จะพูดยังไงนะ
อย่าไปหนักใจเรารู้ตัวใช่ไหมว่าเราก็เหลี่ยมเหมือนกันเราใช่ไหมเรารู้ตัวใช่ไหม
หนูลองบอกแม่แม่หนูหนูลองบอกแม่แม่หนูว่ายังไง
คือ คือถ้าเห็นผมเหลี่ยมแล้วอ่ะไปเจอคนอื่นอ่ะคูณไปอีก10เลยครับจะบอกว่าผมมาอยู่เกือบต่ำสุดของห่วงโซ่อาหาร ตอนนี้ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้นุนิวด้วยนะครับเชียร์ผมเยอะๆผมต้องการกำลังใจ
นุนิวแบบไม่เคยฝ่าฟันอะไรลำบากขนาดนี้มาก่อนเอาจริงนะถ่าย EP ล่าสุดเสร็จนุนิวบอกว่าโอ้ย ทุกคนต้องเป็นกำลังใจเยอะๆเลย
ดูตัวแต่ละคนสิครับโหกล้ามเบลเลอร์เบอเทอร์เลย
เดี๋ยวพี่รบกวนเดี๋ยวโทรไปทาง Running Man ขอฟุตตอนหนูเป็นนักล่าได้ไหม อยากให้ทุกคนเห็นเหมือนกันว่าเรามันก็ไม่ธรรมดา
นี่คือแม่แม่เขาเตรียมแล้วนะว่าแบบอุ๊ยเตรียมโอบลูกอ่ะไม่ต้องโอบละ
ไม่ต้องโอ ไม่ต้องโอ คนนี้ก็ไม่ธรรมดา
แล้วเรามีเซอร์ไพรส์อะไรอีกมากมายก็ฝากติดตามรายการด้วยนะครับผม
ครับ
โอเคค่ะ
คร
ขอบคุณครั
บั
บ
อินเสิร์ตครับ
ทำไมอ่ะ
อีฉันทำอะไรมา ฉันไม่ได้ทำอะไรนะ
อยาก
ขอสีหน้าแววตาแบบ character เราในรายการเลย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเงี้ยโอ้ยนี่ก็ต้องอบอุ่นต้องอบอุ่นนุ่มนวลนะสิเนี่ย
ต้องน่ารักน่ารักไหม
ผมคงต้องเศร้า
1 2 3 ค่ะ 1 2 3 ขอบคุณค่ะ
ต่อก็มีนะคะเนี่ย
ค่ะ